สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สบายดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะทางช่อง Nokpednam นะ สิพาทุกๆคนมาเลาะเบิง ถนนหนทาง ที่ไปทงไฮ่ทงนา ของไอ้ เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เป็นถนนหนทางอยู่ในชนบทเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือ เฮาแล่นมาจากไอ้ถนนมิตรภาพเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จากแยกอำเภอสูงเนินเนาะเฮาเลี้ยวเข้ามาอำเภอสูงเนินแล้วเฮาก็ มาทางกุดเวียน ที่ว่ามีรูปพระนอน ใหญ่ๆองค์หนึ่งอยู่แถวกุดเวียนเนาะถ้าเป็นคนพื้นที่น่ะจะรู้จักเนาะค่ะเนาะคือเข้ามาเส้นนั้นล่ะ ด้วยถนนหนทางที่อยู่ตามชนบทที่อยู่บ้านนอกคอกนานะ มันสิบ่ได้มีป้ายบอกคือถนนใหญ่เนาะค่ะเนาะมันก็เลย ไอ้ บ่มี ป้ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่พามานี่พามาแล่นเบิ่ง ถนนหนทาง ที่อยู่ตามชนบทเนาะค่ะเนาะ ทางไปไร่ไปนานั่นล่ะเดี๋ยว เฮาสิพาแล่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยนี่มันน่าอยู่มากเลยนะสำหรับชนบทที่หลายๆคนนี่ ยังบ่ ยังบ่รู้จักยังบ่ได้สัมผัสยังบ่ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ คือส่วนใหญ่คนน่ะก็ สิอยู่ในเมืองใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ แต่เราก็บ่ได้ว่าหยังดอกเพราะว่าอันนี้ก็ ขึ้นอยู่ ที่ความเหมาะสมของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนเนาะค่ะ ที่ยังบ่เคยเห็นชนบท ของ เมืองไทยหลายๆคนเนาะ สำหรับมื้อนี้นี่เราก็เลยอาสาพา พามาขี่รถเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับถนนหนทาง อยู่ตามบ้านนอกคอกนาตามชนบทนี่ล่ะ ช่วงที่เราขี่รถอยู่นี่นะ คืออยู่ในช่วงของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่บอกเนาะว่าเรามาจากไอ้ถนนมิตรภาพนั่นล่ะเราเลี้ยวเข้าอำเภอสูงเนินแล้วเราก็มาทางกุดเวียนเนาะ ทางหลวงพานอนนั่นล่ะแล้วเราก็ขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็ สิไปบ้านกุดปลาเข็งเนาะค่ะ สำหรับคนพื้นที่น่ะต้องรู้จักเนาะค่ะกุดปลาเข็งเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งถนนหนทาง ไอ้ทางไปไร่ไปนาของ แถวแถวนี้ล่ะเดี๋ยวสิพาแล่นเบิ่งเนาะ มันน่าอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ ด้วยถนนหนทางนี่ บ่ว่าสิเป็นทางไปบ้านสิเป็นทางไปไร่ไปนานี่ เป็นถนน ที่เพิ่นปรับปรุงขึ้นมาใหม่หลายๆเส้นทางเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีถนนหนทางอยู่วังใดน่ะ พ่อแม่พี่น้องของเฮาที่เพิ่นมีที่มีทางอยู่ตามถนนหนทางที่ตัดใหม่นะ เพิ่นก็ย้ายออกไปอยู่คือกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อความโล่ง เพื่อความสบายใจเนาะค่ะเนาะ เพื่อความ เพื่อความหายใจโล่งนั่นล่ะ ตามหลักแล้วนะ บ้านนอกของนาของเฮานะ อยู่ในหมู่บ้านมันก็สบายใจแล้ว มันบ่ได้มีหยังกดดันมากมายเนาะ แต่ว่าการที่เฮาย้ายออกไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ตามถนนหนทางที่เพิ่นตัดขึ้นมาใหม่ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่ ให้เฮาใช้นะ มันก็ได้อยู่แบบโล่งๆเนาะค่ะเนาะ คือเฮาบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะ เฮาอยู่ในแบบโล่งๆจั่งซี้เนาะ นี่ล่ะ ซึ่งมื้อนี้นี่เฮาเองเฮาก็พามาแล่นเลาะเบิ่งเนาะ สำหรับถนนหนทางอยู่ในชนบทอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ จากถนนหนทางที่ไปไร่ไปนาเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมากลายเป็นมีหมู่บ้านเกิดขึ้น กลายเป็นมีบ้านสี่หลังห้าหลัง แล้วก็ขยายออกมาเป็นสิบหลังก็ว่าไปเนาะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะก็ขยับขยายออกมาอยู่ตามพื้นที่ของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เป็นถนนหนทางที่ไปไร่ไปนาเด้อค่ะนี่ ซึ่งทางไอ้หน่วยงานเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ใช้เนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็มีเสาไฟฟ้าให้พร้อมนะ เมื่อสองปีที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่นะเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ ก็ซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้กับชาวบ้านนั่นล่ะ เว้าถึงว่า แต่ว่าอย่างน้อยนะ ก็อยากให้รู้เนาะค่ะเนาะ หลายๆคนก็อยากให้รู้ว่าทางชนบท ไอ้ที่อยู่บ้านนอกของเฮานี่ มันก็สิเป็นรูปแบบนี้เนาะ ที่เห็นนี่ล่ะ ถนนกับรถแล่นสวนกันได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมันอาจสิบ่ได้ บ่ได้เป็นถนนใหญ่รถแล่นดีงามคืออยู่ อยู่ในเมืองกรุง คืออยู่ในถนนใหญ่ๆเนาะ แต่ว่า แต่ว่าอย่างน้อยก็สื่อให้เห็นเนาะค่ะว่า ไอ้ชีวิตความเป็นอยู่ของชนบทที่อยู่เมืองไทยน่ะ มันก็บ่ได้ยุ่งยากแล้วก็ลำบากอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ ด้วยถนนหนทางนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดให้รถแล่นได้สะดวกสบายแบบนี้ล่ะ แบบที่เห็นนี่ล่ะ ซึ่งมีหลายๆเส้นนะ ที่ว่ามันสิตัดไปตาม ตามนาน่ะ ตามทุ่ง ตามนาน่ะ มันบ่ได้มีแต่ว่าแค่นี้นะ มันมีหลายเส้นมากเลยล่ะ ที่ตัดออกไป ตัดออกไปเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเฮาเองมื้อนี้นี่เฮาก็พามาแล่นเลาะเบิ่งเนาะค่ะ อยากให้หลายๆคนเนาะที่ยังบ่ทันเคยเห็นชนบท บ้านนอกของเฮาเนาะก็อยากให้มาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็คือมาสัมผัสตามนี้ล่ะ ตามคลิปของเฮานี่ก็ได้เนาะ เป็นถนนหนทางที่สามารถใช้สะดวกสบายนะบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้ บ่ได้ไอ้ ทางลูกรังแล้วเนาะแต่ว่าทางลูกรังบางเส้นมันก็มีนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้ใช้ไปเรื่อยๆล่ะ นี่ก็เป็นอีก มุมหนึ่ง ดีๆของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ทางเฮาเองก็ มีโอกาสได้มา แล่นเลาะเบิ่งเนาะแล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะว่า ชนบท บ้านนอกของเฮาก็ มันก็น่าอยู่อยู่เนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ ตามที่เห็นนี่ล่ะ มันก็บ่ได้ขี้เหร่เนาะค่ะเนาะมันก็ เป็นตาอยู่อยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านนอกของนาของเฮาเนาะ โดยถนนหนทางนี่ก็ โอเคเนาะค่ะนี่นะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ เป็นเลาะไอ้ เลาะไอ้ ริมคลองน้ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซ้ายซ้ายมือนี่สิเป็นคลองน้ำเด้อ ซึ่งไอ้ อยู่อำเภอสูงเนินนี่ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิได้น้ำมาจากเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะเพิ่นก็ปล่อยมาปล่อยมาเนาะ แล้วที่นี่นะ มันก็สิมีคลองน้ำที่ว่าตามชาวบ้านเฮาเพิ่นใช้อยู่เนาะปล่อยไปตามหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี้เนาะทุกหมู่บ้านน่ะมีคลองน้ำนะ สำหรับที่อยู่ในอำเภอสูงเนินเนี่ย ทุกหมู่บ้านน่ะเพิ่นสิมีคลองน้ำล่ะแล้วที่นี่ถนนหนทางพวกนี้เนี่ยก็สิแล่นเลาะตามคลองน้ำไปเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าหญ้ามันขึ้นหลายเนาะมันอาจสิแนมบ่เห็นคลองน้ำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า ส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะมันสิมีคลองน้ำเนาะตามหมู่บ้านล่ะ ซึ่งก็ถือว่า มันเป็นไอ้สิ่งที่ดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการมีน้ำใช้มีหยังนี่ จั่งใดมันก็สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะมีถนนดีบ่พอก็ยังมีน้ำใช้พร้อมเนาะค่ะ แต่ด้วยถนนเส้นนี้ยังบ่ทันมีเสาไฟฟ้าเด้อค่ะนี่นะ มาแล่นเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พามาเลาะเบิ่งชนบทบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ที่หลายๆคนนี่ยังบ่ได้สัมผัสเนาะค่ะสำหรับชีวิตบ้านนอกของเฮาเนาะ เฮาเองก็พามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพามาเบิ่งพามาสัมผัสนี่ล่ะ สิได้เห็นหลายๆมุมหลายๆอย่างที่อยู่เมืองไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นที่ตัดไปตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะมันไปได้ทุกหมู่บ้านแหละเนาะสำหรับไอ้ถนนหนทางเนาะเพิ่นก็ตัดหากันทุกหมู่บ้านนั่นล่ะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะเฮาก็พาแล่นเล่นเนาะค่ะนี่นะ พามันแล่นรถเล่น พามาเบิ่งถนนหนทางของ ของบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ แต่ก็อยากให้รู้ว่ามันมันโอเคนะ มันบ่ได้ มันบ่ได้ลำบากคือรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับรุ่นลูกรุ่นหลานที่เกิดขึ้นมานี่ด้วยถนนหนทางนี่มันก็บ่ได้ลำบากขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงการพัฒนา เมืองไทยขึ้นมาทีละสเต็ปทีละสเต็ปเนาะ รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮานี่เป็นทางเกวียนเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่น่ะเป็นทางเกวียนสำหรับรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาแล้วก็ สิมาเป็นทางลูกรังแล้วก็สิมาเป็นทางไอ้ลาดยางแบบนี้ล่ะ บางเส้นก็ทางคอนกรีตเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดให้นะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเมืองไทยเนาะค่ะที่ทางช่อง Nokpednam เองก็ได้มาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะ ทางชนบทบ้านนอกของนาของเฮาทางไปไร่ทางไปนาเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ